สวัสดีครับตองหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมายิงด้วยงบ 1,000 นะ วันนี้พกมาแค่ 1,000 ไปลองดูกันว่าจะบวกสักเท่าไหร่วันนี้ หรือจะไม่บวกเลยก็เป็นได้นะ ก็ไป <laughs> ไปครับไปครับ มา ช็อตแรกช็อตแรก เอา bet ละหนึ่งนี่แหละ วันนี้เน้นๆกับ bet ละหนึ่งนะ เปิดด้วยปูระเบิด ปูระเบิดมาครับ ปูระเบิดมา ตัวแรกเท่าไหร่ครับ โอ้โหได้มา90ฮะ ตัวแรกเน้นๆมา ก่อน 90 ครับ
All the wealth of the ocean belongs to you.
นี่ครับ ถังมังกร ครับ
You can become a king now.
เอ อเป็นไง
Are rich.
ดอกนี้เต็มคาราเบลเลยไหมล่ะ เป็นไงล่ะ เน้นๆเน้นๆนะครับแมงกะพรุนต่อ ยังไงยังไง ยังไง ฉลามมาอีกครับฉลามมา
All the wealth of the ocean belongs to you.
ไงดีไงดีมังกรมังกรมังกรละกันมังกรละกัน ยังไงครับ เขาได้แม่งเอ้ย กูจะลุ้นไปทำไมเนี่ย แมงกะพรุนไฟฟ้านี่แหละ ช็อตเข้าให้ได้เท่าไหร่ช็อตเข้าให้ได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห ตั้ง30นะฮะ คุ้มไหม ไม่รู้นะคุ้มหรือเปล่า ไปต่อไปต่อ
Dragon King Treasure.
มาอีกตัวแล้วอันนี้ต้องคุ้มแน่นอนเพราะแตกไว มา บวกมาอีก70ยังไงครับยังไง สมบัติยังไง
You can become a king now.
เขาเอาไปแดกเขาเอาไปแดกแล้ว ถังมังกรเนี่ย จะแตกไหมเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ไม่น่า work ไม่น่า work ตัวนี้ยังไง ตัวนี้ยังไงครับ ยังไงครับ กำไรที่ได้มาหายหมดแล้วครับยังไงครับ ปลาวาฬครับยังไงครับ โอ้โหฉลามขอฉลามอีกตัวครับไม่ได้ครับไม่ได้สักอย่างครับ โอเคครับรู้เรื่องครับ รูเล็ตครับรูเล็ตรูเล็ตครับขอหน่อยครับออกหน่อยออกหน่อย กำไรหายหมดแล้วฮัลโหล แม่งเอ้ย สุด map ไปแล้ว ไม่เอาก็ได้วะ โธ่ นี่ปืนฟรี ไม่รู้จะยิงมันไหมคุ้มหรือเปล่าไม่รู้ นี่กระพุนไฟฟ้าคุ้มสุดสุดแล้วแล้วที่ยิงมา ปูมีปูรูเล็ตก็ได้ดีนะถ้ามันคูณสัก300อะนะ แต่สำหรับผมที่บวกดีที่สุดต้องแมงกะพรุนไฟฟ้า แตกบ่อย แตกไว บวกเยอะ หรือเปล่า นะหรือเปล่านะ ไปครับเราไปกันต่อครับจังหวะนี้พาเลทมา เอาสักหน่อยครับตัวเล็กเอาปลาบินปลาบิน ปลาบินอย่างเดียวปลาบินอย่างเดียว จะคุ้มหรือเปล่าต้องคุ้มแหละ ตัวเล็กเนาะไม่ได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แตกยากไม่ยิง ไปครับ ไปกันฮะไปกันฮะจะหมดแล้วจะหมดแล้วยังไง บวกหรือเปล่าบวกหรือเปล่าบวกหรือเปล่า คุ้มไหม โอ้โห แบบขึ้นมาสัก1,100 1,150อย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ นี่1,077เพื่ออะไร ไปครับไปต่อบ่นเยอะมันก็ไม่แจกให้อยู่ดีฮะ ไปครับ ไปครับไปครับนิโมไม่แตกสมบัติมาช็อตนี้
Golden Fortune Band.
บนซ้าย เท่าไหร่
Wealth and prosperity belongs to you now.
100ก็ถือว่าได้ 100ก็ถือว่าได้ แหมถ้าเอาล่างขวานี่เรียบร้อย200ครับสูงสุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้ครึ่งหนึ่ง ครับ นี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้จะแตกเปล่า โบ๊ะโบ๊ะไม่แตก ไม่แตกด้วย อยากจะกรี๊ด ไม่เอาดีกว่า นะ ตัวนี้แทนก็ได้เป็นไงตัวนี้แหละตัวนี้แหละ พอเลิก พอครับก่อนที่จะไม่ได้กำไรนะฮะเอา ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะ ปล่อยผ่านเลยปล่อยผ่านเลย ดีได้ดีกว่าไม่ได้นะ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับเอาไว้เจอใหม่คราวหน้าแล้วกันครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ